สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าครับผม เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Troll Tower ครับผมซึ่งเป็น map ที่เราจะเจอภัยพิบัติทุกๆ สิบห้า วินาที เฮ้ย มันจะเป็นการสุ่มภัยพิบัติหรือว่าเพื่อนแกล้งโดยการใส่ภัยพิบัติเข้าไปก็ได้นะครับ และวันนี้ผมมากับเจ้านี่ครับผมคีย์บอร์ด Keychron วี หก Max Full Size Wireless Mechanical Keyboard นะครับผม ซึ่งตัว Keychron ตัวนี้ฮะผม นี่เป็นบลูทูธไง เราสามารถเอ่อไม่จำเป็นต้องใช้สายครับผมเปิดปุ๊บ นี่เปิดบลูทูธเรียบร้อยครับ ก็สามารถใช้กับเอ่อคอมพิวเตอร์ของเราเลยได้ครับผม ตัวปุ่มเป็นแบบ Red Linear ครับผม Silent Switch ครับผมเงียบๆนะ ใครที่ชอบแบบปุ่มเงียบๆ แนะนำตัวนี้เลยครับผม โอ้โห กดยังไงก็เงียบไม่เขาเรียกไม่สร้างความรำคาญป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กถ้าเกิดใครชอบแบบนี้ครับผม ตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกของคุณเลยครับ ไปไปเล่นเกมกันดีกว่าครับอุ้ยปรับเสียงก็ได้ด้วย ตรงนี้ปรับปกติ <laughs>
โอ้โฮ เห็นความพินาศข้างหลังแล้ว ฉันรู้เลยว่าอนาคตของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราจะต้องจบไม่สวยอย่างแน่นอน
จริง
ครับ
เราจะต้องตก ลงมา เพราะว่ามีอุกกาบาต เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงปา แล้วก็พี่กิต EVA Gamer นั่นเองค่ะ ยาฮ
ว้าว
ู มากอยู่
โอ้
อ้าว
อ้าว
รุมมัน
ทำอะไรเพื่อนเรา
มีของดีแล้วไง มันทำไมเหรอ หือ หือ ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรเพื่อนเราหือ
อืม
เออ
ถึงแม้เอ็งจะล่องหนก็ไม่ใช่ว่าจะตีไม่โดน
เอาดิ
หือ หือ
<laughs> สงคราม
นิสัยไม่ดีรุมมัน
สงคราม
เฮ้ยมันมีพรมมันมี
สง
มันหนีไปแล้ว
พรม คิดว่ามีได้
อืม
โอ้โฮมันไปแล้ว
คนเดียวเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอก่อน วันนี้นะคะเราอยู่ใน map โท โอ้โฮ Troll Tower กันอีกนะคะทุกโอ๊ย
โอ้โฮ
อะไรเนี่ย ไอ้คนนี้มันชอบแกล้งคนอื่นอะ หมั่นไส้ เดี๋ยวเราซื้อของเลย
ไป
เดี๋ยวก่อน ๆ
ไป ไป
แบบนี้นะคะมีชื่อว่า Disaster Slap Tower นั่นเองค่ะ
ครับ
ไป เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปปีนหอกันนะคะ พร้อมกับความวินาศสันตโลของ
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มหันตภัยเหรอ?
ใช่
ต้องบอกว่ามันคือสภาพอากาศต่าง
ภัยพิบัติ
ๆ
เออ ภัยพิบัติ อุทกภัย ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม
เออ
ลาวา หรือก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าทุก ๆ ชั้นเนี่ยมันจะมีอันนี้ให้ ซึ่งมันจะเป็นห้องที่
อ๋
อืม
แบบจะปลอดภัย
อ
เราจะไม่โดนอะไรเลย นะคะ แต่เราไม่สน
safe zone เหรอ
เพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถเอาอยู่
อยากอยากเจอว่ะ
เฮ้ย
เออ
อยาก
อีกสิบวิ
มาดิ
เจอว่ะ
เองนะอีกสิบวิเองนะ
อยากเจออะพี่กิต
ไม่เป็นไร คืออุทกภัยอะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะตายทุกอันไงพี่กิต
อ๋อ
แปลว่าเราได้อยู่
จริง กด
นี่ปุ่ม
นี่
กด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 
อะไรเหรอ?
นี่อยู่นอกนี่ไม่เป็นโดนไม่โดนบอกเลยอยู่นอกนี่ไม่โดน
โอ๊ยโอ๊ย
นี่อยู่นอกไม่โดนเห็นป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย
โอ้โฮ
เฮ้ย มันมีฝน
นี่คืออะไรอะ
ฝนกรด
ฝนกรด
โอ้โฮ
โอ้โฮ โคตรเจ็บอะ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยแต่พี่อยู่อยู่
อ๋อ
ปางโดนเหรอ?
ข้างนอกไม่โดนบอกเลย
<chuckles>
ทำไมอะ
เอ้ามันมันตกข้างในไงแต่มันไม่ตกข้างนอกจุ๊บแจ๊ะ
อ๋อ
ยัง ยังไม่ได้กดเลย โอ้โฮพี่กิตเตรียมมือมาตบแรงแล้วเนี่ย
เสียวเสียว ไม่ใช่พี่เสียวพี่กดจะจะกดไอ้นี่พี่จะกดเด้งดึง
เราไม่ได้ทำร้ายเขาหน่อย
แน่
มัน โอ้โฮ
เอ้าไม่อยู่ดีได้ตังค์ปามาเร็ว
มา
ไป ไป
ไป ๆ เราไปกันต่อ ฮึบ
เฮ้ยวัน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 
ยาฮู
อุ้ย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 
อะไรอะ
มันมันหายมันหาย
อะไรอะไร
อ๋อ มันหัก
อ๋อ มันหาย
<chuckles>
โอ
เดี๋ยวเรารอ้อันนี้ เราก็รอลิฟต์มานะคะ เฮ้ย
ฮึบอ่ะ
ข้างหน้ามันมี มันมีห้องปลอดภัย ขึ้นไปทุกคนขึ้นไป
เดี๋ยวนะอีกห้าวิทันปะเนี่ย
ยาฮู วู้ วู้ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่ได้อ๋อ
อุกกาบาตอุกกาบาต ฮึฮึ
อุกกาบาต โอ๊ย จะเข้าแล้ว จะเข้าแล้ว
ตูมตูมตูม
มันเป็นยังไงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วดิ
โอ้โห
โอ้โหเป็นหินตกลงไปอะ ตูมตูมตูม
อย่าอย่าอย่าชะโงกหน้าไปดิเดี๋ยวโดน
ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง
<chuckles> อยากรู้ไง
โอ้ยคน
เอ้
ถ้า
ไทยนะ
ยเอ้ยเอ้ย
เอาอุกกาบาตเราตกแน่ ไป เราไปต่อ เราไปต่อ
คนไทยอยากรู้
เฮ้ย อย่าเบียดกัน โอ้โฮ ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน มาแล้ว
ไม่
เราปีนขึ้นบันไดมา
เอาอะไรอ่ะ
ตีมัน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 
อ้าวไอ้ปางแกล้งคนอื่นนี่หว่า เฮ้ย เราไปต่อ เราไปต่อ ตรงนั้นมัน เราไม่จำเป็นต้องไป นี่เรามาทางนี้
เออโอเค
กระโดดมา
ปางเดี๋ยวเขาแค้น
ล็อกหลบฮึบ ๆ เออ ไอ้ปางโดนแน่
แล้วไงอะแล้วไง
สุ่มนีค่ะ สุ่มนีคนเดียวค่ะ คนอื่นไม่เกี่ยวเนาะ
มาดิเฮ้ย
อ้าวอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย Disaster in ประมาณ เจ็ด วิ
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
ขอให้มันไม่ดุเดือด ขอให้มันไม่ยาก
ไปกินแล้วไปกินไปกิน
เฮ้ยอากาศหนาว
โอ้กระจอก
เฮ้ยน้ำแข็งทุก
เผอิญว่าแบบเกิด
โอ้โฮ
ทุกอย่างเป็นน้ำแข็ง
ลื่นนะเนี่ย
ขอโทษนะคะเผอิญว่าหนูเกิดในแบบว่าเมืองหนาวเนาะหรืออะไรแบบเคยชินกับอันนี้นิดนึงนะคะ
นี่อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรอยู่นี้ได้อยู่นี้ได้อยู่ตรงบันไดเนี่ยไม่ไปไหน
ว้าย เฮ้ย
นี่ค่ะเผอิญว่าแบบเป็นเป็นลูกหลานแบบว่าลูกหลานชาว阿拉斯ก้านะคะ
อุ้ย
<laughs> ไม่กลัวค่ะ
ไปเราไปต่อ เราไปต่อ เราไปได้ พี่กิตมาเร็ว ไอ้ปางรอพี่กิตด้วย
นึงเหลือหนูดักตีผู้หญิงคนนี้ก่อน
ตีเขาทำไมอ่ะ
ป๊าบ
เพราะมันนิสัยไม่ดีไงไอ้ปางอะ
แล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะหายไปเลย
อืม เขาโดดข้ามมานี่ไง
โดน
เขาโดดมาฝั่งนี้ โอ้โฮ เขาใช้ไอ้นี่ตลอดเลยสปริงอะ เขาใช้ทำไมสปริงอะ เล่นเองสิ
เออ
เนาะ
เออพี่กิตโอ้โห
อะไรอ่ะพี่ก็เดินตามปางกันแหละ
<laughs>
ฮึบ
ก็ฟังกลัว
ขึ้นมาข้างบนต่อ
เฮ้ยสามวิ สึนามิมา
ว้ายขึ้นแล้ว
เร็ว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 
อันนี้น่าจะแรงอยู่น่าจะแรง
อุ้ยมาแล้วอ้าว
อุ้ยแรงจริงแรงจริงแรงจริง
มา
แต่สึนามิมันอยู่ข้างล่างนี่
อุ๊ยโอ้โฮ มันพัดไปแล้วอะ
ใช่ไหม
ค่อยฝึกมาค่อยฝึกมา
ไอ้ปางเสียงกระตุก
มาได้ค่อยขึ้นมา
มันไม่ขึ้นเนี่ยสึนามิไม่มามันอยู่ข้างล่างเฉยๆ
มันกระตุกอยู่
พี่ไปละ บ้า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 
ยังไปต่อดีกว่า อ้าวโอ้โฮ
อ้าวอ้าว
ตกลงมาข้างล่างเลย
อ้าว
เออ
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
ทางมันหาย
เฮ้ย
ทางมันขาดทางมันหาย
ไง ไม่เป็นไร เราจะไปกันต่อนะคะทุกคน โอ้โฮ ทางหายทางขาวนี่คือลืมไปได้ยังไงว่าทางมันหายนี่ ไม่ได้แล้ว เราต้องขึ้นไปใหม่ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สีชมพูนะคะทุกคน ฮึบ ขึ้นมาก่อนเก็บตังค์ด้วย
พี่รอพี่รอข้างบน
โอเคเลย อันนี้ต้อง อันนี้ต้องเหยียบ อุ๊ย แล้ว Disaster มาอีกภายใน หก วิ ไอ้บ้าเอ๊ย
ปางทำไรอ่ะ
พี่กิตตีตีคนนี้พี่กิตตีคนนี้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 
ปางไปตบเขาทำไม เออ
ตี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 ตรงนั้น
อุ๊ย ทอร์นาโด ทอร์นาโดมา ต้องเข้าไหม อุ๊ยเข้าก่อน
อ้าว
เข้าก่อน อันนี้ทอร์นาโดมาอยู่ชั้นฉันเลย
ตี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 
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวรอทอร์นาโดไปก่อนนะคะ
เก่งมากพี่กิต
อันนี้เขากำลัง พัดคนอื่นอยู่ เอ๊ะ มาเปล่า ตัวนี้มาเปล่า มาเปล่า สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ฮึบ
ร้อน
พี่แจงร้อยนี่นะ
ร้อนแจงก่อนร้อนแจงก่อน
เฮ้ยไปต่อ
จุดแจงไปแล้วจุดแจงแล้ว
อุ๊ย สิบแปดวิทันเปล่าเนี่ย
ร้อนปะ เหนื่อยปะร้อนปะเหนื่อยปะร้อนปะเดี๋ยวผัดให้เอาปะ
ไม่ ๆๆไม่เหนื่อยเลย
ลูกพี่ไปละเฮ้ยไม่เกี่ยวกับพี่เลยนะ
ใครอยากเห็นพี่ปางกินมะนาววันนี้ไม่ได้กินแล้วนะคะทุกคน กินเดี๋ยวนี้
<laughs>
กินเข้าไป
แป๊บนึงนะ
แซบแซบ
ไปทางไหนดีวะ
เฮ้ยมาแล้ว
กินหรือยัง?
แป๊บหนึ่งกำลังจะกินนะ
ไม่แต่จริง
ต้องกินมะนาว
ๆแล้วอะแจงอะไม่ได้มีเจตนาที่จะแกล้งใครนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้
มี
ไอ้ปางมันพูดว่า "
อืม
เหนื่อยเปล่า ร้อนเปล่า" แจงรู้เลยมันจะตบ แจงจะได้ตบมันก่อนนะคะทุกคน
กินมะนาวหนึ่งฝานะคะทุกคน
<chuckles> แซบแซบไปละอู้
โคตรอร่อย
มันไม่มีความเปรี้ยวบ้างเลยเหรอ เปรี้ยวบ้างไหม? เปรี้ยวหน่อยเหอะ
มะนาวมันหวานอะ
หวานบ้าอะไรอะ
มะนาวหวาน
เอาจริง ๆ มันไม่ใช่เหมือนบทลงโทษเปล่า
อืม
ของไอ้ปางอะ คือการที่มันกินมะนาวอะ เท่ากับว่ามันเหมือนได้รางวัลอะทุกคน มันไม่ใช่บทลงโทษเลยนะคะ ถ้าใครเข้าใจว่ามันคือบทลงโทษเนี่ยเข้าใจเสียใหม่ เพราะว่ามันไม่ใช่เนาะ
พี่ปาชอบกินมะนาวค่ะ
ปาชอบกิน
ฮึบ
โทษเนาะ
เราต้องกดปุ่ม
เผอิญว่าแบบ
พี่อยู่ตรงสีแดงครับจุ๊บแจงข้างบนสีแดงมันมันมันทำให้กด
เล่นได้ ตามเวลาเนาะ
โอเค ได้อยู่สีแดงแล้ว
ปุ่ม
แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวคือมันจะ อาจจะมีแบบอะไรที่มันแบบโหดร้าย นั่นไง ทอร์นาโดมา แจงอยู่ตรงนี้แหละแจงว่าแจงจะปลอด
ทอร์นาโดโหแค่ทอร์นาโดเอง
อุ้ย
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ลูกใหญ่
ใหญ่อยู่
หนูไปแล้วหนูหนูหนูคือปางท้าทอร์นาโด
เฮ้ยสีแดงนี่คือบนสุดแล้วนะ
เฮ้ยจะถึงแล้ว
ใช่เหรอแป๊บเดียวเองเหรอ?
ใช่
เหรอ
สีแดงคือบนสุดแล้ว
แต่ถ้าเราถึงก่อนเราจะทำการแกล้งคนอื่น
เอา
โอเคพี่จะไปแกล้งคนอื่น
เอา
ฮึบ
พี่อยากแกล้งคนอื่นอยากแกล้งเหลือเกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะ
ไอ้ถั่วเขียวไอ้ถั่วเขียวมันตีคนอื่นไอ้ถั่วเขียวมันตีคนอื่น
โอ้โฮ ได้สิ เดี๋ยวฉันจัดการให้ เดี๋ยวรอฉันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก่อนแล้วกัน รอแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยชั้นบนเขาแถมมานี่คมอ้าว
ฮึบ
เฮ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
ฮะได้พรมเลยเหรอ?
เฮ้ยอยากเพิ่งเข้าเส้นชัยให้เข้าไปที่พรมก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเข้าเส้นชัยมันลงดึงมาข้างล่างเลย
อ๋อ
โอเค Golden Carpet ว้าว ฉันได้ Golden Carpet แล้วฉันก็ได้
โอ้โห
Golden Slab ด้วย วู
ว้าย้
แต่พี่กิตต้องขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าของพี่กิตเนี่ย ก็คือไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอพี่ปางตรงนี้ก่อน
เศร้า
โอ้ยฝนกดฝนกดนี่หนูร้องข้างนอก
เราจะเตรียม เราจะเตรียมมือให้พี่ปางนะคะ เนื่องจากว่าพี่ปางเขากำลังมา เพราะฉะนั้นเราจะเตรียมมือเพื่อเอื้อมไปจับพี่ปาง
<chuckles> เตรียมมือเพื่อจับ
ฮ่าได้หนึ่งหมื่น
เฮ้ยแต่จริง ๆ แล้วอะมันมีแบบ มันมีไอ้นี่เยอะกว่านี้นะ คือ
อะไรอ่ะ
การที่เราแบบเห็น Disaster อย่างเงี้ย ที่เราเจออะ จะบอกเลยนะว่ามันยังไม่ครบ
เฮ้ย
เชื่อเปล่า?
พี่กิตพี่กิตพี่กิตยืนพี่กิตยืนยืนยืนดูดู
ฮะได้ด้วยเหรอ
แป๊บหนึ่ง นี่ ไอ้ปาง พี่กิตมาข้างล่าง มาข้างล่าง แล้วเรามาดูเครื่องนี้มันชื่อว่าเครื่อง
เฮ้ยปัง พี่จะตก
Weather Machine มาดู
<laughs>
ๆ
พี่กิตลงมาพี่กิตลงมาไม่ต้องขึ้นไปแล้วพี่กิตอ่ะพี่กิตอยากได้ผมมาดิ
Weather Machine
อยากได้พรมนี่
จะตบ อิส ตบมัน อิส วิ่งหนีใหญ่เลยว่ะมันวิ่งหนีใหญ่เลย
ตีหน้ามัน
วิ่งหนีใหญ่เลย
หืม
อะไรหือ
ไม่ได้เก่งไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยทำอะไรกัน
ทั้งคู่ เออ เอามันดิไอ้ปางเนี่ย เสื้อเหลืองเนี่ยชุดเหลืองเนี่ย เออเอาดิ
ทำอะไรกัน
นี่แน
หืม่ สั่งสอนจำไว้
เฮ้ย ฝนกรดมา อยากรู้จังว่าฝนกรดจะเจ็บขนาดไหน
เจ็บมาก
ไม่ค่อยนะฉันว่าเฮ้ยมันมันพยายามตีแกพยายามตีแกพยายามแก
เจ็บมาก
มา มาตีดิมา
ตีเพื่อนฉัน
ฮึบ เฮ้ย ไอ้ปางมันต้องขึ้นไปสูง ๆ มันถึงจะเจ็บอะฝนกรดอะ อันนี้เจ็บจริง แต่ว่านี่เดี๋ยวฉันจะใช้เครื่องนี้ให้ดู
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันคือเครื่องอะไรอ่ะ
อันนี้มันคือ ร เครื่องรวมโคตรแห่งความมหันตภัย
รวมมิตรเหรอ
Multi Disaster นี
เย้มั่นตีมันตีโอ้โห
คือทุกอย่างที่มีอยู่ใน
มันตี
map นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิด สึนามิ หรือว่าฟ้าผ่า ฟ้าถล่ม ดินทลาย
อืม
มันจะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนอีกประมาณ
โอ้โห
สิบห้า วิเราจะได้เห็นกัน
มันจะรวม
รวมมิตรแซ่บ
อะไรหืออะไรหือ นี่ดาวอะไรเนี่ย เก็บก่อน
อืม
อ๋อ Favorite Game โถ่เอ๊ย นึกว่าอะไร เพราะฉะนั้นเราจะออกไปดูตรงนี้ เดี๋ยวเราตาย กลัว
ๆโอ้ยรวมมิตรเลยอ่ะมาแล้ว
สองหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฉันรอรวมมิตรแล้ว
มา ไหนดูดิ
มัลติ
Multi Disaster ว้า
อุกกาบาตพายุโอ้โห
อุ้ย
ว
อุกกาบาตและทอร์นาโด
โอ้โฮ ทอร์นาโดทุกชั้นเลยอะตอนเนี้ย แล้วก็มีอุกกาบาตด้วย
ตายละ
แกดูฉันดิแกดูฉันแกดูฉันฉัน
อุ๊ย
ไม่กล้าออกไปเลย
ลอยฉันลอยวู้ฮู้ฉันลอย
ฉันอยากเล่นด้วยอะมันเล่นยังไงอะอันเนี้ย
เย้แกก็แค่วิ่งตามเข้าไปข้างในมัน
เล่นด้วย วี โถ่เอ๊ย เฮ้ย แต่อันนี้มันยังไม่สะใจพออะ
โอ้โหหมดแล้ว
ขอดูอีกได้เปล่า คือรอบนี้มันน้อยเกินอะ
อ่ะอีกอ่ะอีก
ฮะ
เออ ไหนดูกดสิ ฮึบ มา
เย้
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดและอากาศเย็น
พายุหมุนกับ คือเอาจริง ๆ นะ รอบหนึ่งอะที่แจงลองกดอะ แจงเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นลาวาอะ แล้วคือลาวาไล่ไถไปถึงชั้นบนสุดเลยอะทุกคน แล้วตายกันหมดเลย อันนั้นน่ะสะใจมากนะคะ ดีมาก อันนั้นแบบเลิศ
วอ
แต่รอบนี้เราไม่เจอแฮะ
volcano เหรอ volcano เหรอ
เออ
Volcano เดี๋ยวลองกด volcano ดู
เออ อะ ไอ้ปางลองดู เพราะมันเป็นการสุ่มเนาะ มันจะสุ่ม Disaster ทั้งหมด สอง อันนะคะทุกคน อะ ไม่แน่รอบนี้เราอาจจะได้เจอกันก็ได้
เจ๋งว่ะ
เฮ้ย ไอ้ปางกดแล้ว
หรือว่ามันมันมันเพิ่มได้นี่ปะ
เพิ่มได้เริ่มมากกว่าหนึ่งป่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันลองเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันลองฉันลองทุกคนรอแป๊บนึงฉันจะลองสักห้าอัน
โอเค ได้ จัดไป
โอ้โหห้าอัน
ดูนี่มันจะวินาศสันตโลแค่ไหน
เออ เอาดิ
เอ้ยจะทันไหมจะทันไหมทันอันเดียวอันสุดท้าย
เออ สี่แล้ว สี่แล้ว Disaster สี่ น่าจะ แปด เปล่า อันเนี้ยรวมแปด
เฮ้ยปากก็มามาปาก
อันนี้น่าจะไม่ได้ได้แค่นี้แหละได้ได้แค่นี้
ปากออกมา ได้กี่อันอะออกมาออกมา
มาแล้ว volcano ฝนกรด
ว้าว
โอ้โห โอ้โห
เคนฟ้าผ่าหิมะเออฮ่าว้า
โอ้โห
วว้าว
อลังการโอ้ดูนี่ลาวาไปแล้วแล้ว
โอ้โฮอะไรวะเนี่ย ว้าย
ลาวา
ลาวา
โอ้โหตายแล้วตายอีก
โอ้ my god
ยาฮู โอ้โฮ อะไรวะน่ะ
นี่มันสุดยอดเลยวู
ทุกอย่างคือแบบว่ารวมกันอยู่ใน map แบบนี้นะคะทุกคน
้
อันนี้คือโคตรแห่งความแบบพังพินาศเลยนะคะ Multi Disaster
ว้า
โอ้โห
กดแกล้งเพื่อนได้แต่เสีย Robux นิดหน่อยนะคะ แต่แลกมาด้วยความสะใจก็โอเคอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน
เจ๊
ครั้งนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดทั้ง
โอ้โห
สาม คนเนี่ยก็มาได้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแบบนี้กันนะ แบบนี้สนุกมากนะคะทุกคน
ใช
ว้า
่
ย โอ๊ย ฉันปลิว
สุดยอด
โอ๊
โอ้โห
วู
ใชด้วยนะเนี่ย
้
อันเนี้ยโคตรนานน่ะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าใครชอบ map นี้ ชอบเกมนี้ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเฮ้ย ๆทุกคน ๆ
A few moments later.
ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน
ฉันเอง
เร็ว ๆ ๆ ๆ มันมีคนตามแกมาเร็ว พี่กิตพี่กิตโดด <laughs>
มาดิไอ้หนุ่ม ดุมแกนมา
พี่กิตเอา พี่กิตเอา
พี่เกตตีพี่เกตตี
<laughs> <chuckles> เฮ้ย มันมีคนมาอีกคนหนึ่ง มาดิ มาดิ เออ พี่กิตเจอตี
เฮ้
อึ๊บ อึ๊บ
ย
เฮ้ย เกือบโดนไอ้ปาง ขอโทษ ๆ อ้าว อันนี้ปางตกเองฉันเปล่า แต่ตกตรงนี้มันมีเครื่องรองรับด้วยนะ โคตรเลิศอะ เจ๋งเฮ้ยเกือบ
อ๋อ
เกือบ เกือบ <chuckles>
มันมีเครื่องมันมีเครื่องรองรับด้วยเหรอ ไหนลองเข้าดูสิ
ใช่ ไอ้ปางมา อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง
ว้าว
เห็นเปล่า
พอแล้ว
มันมีคนมาอีกแล้วไอ้ปาง
พอแล้ว
มันมีคนมาอีกแล้ว
จะไม่แกล้งเขาแล้ว การแกล้งกันมันไม่ใช่เรื่องที่ดี
<laughs> แล้วเขาเรียกว่าเป็นการแกล้งแบบพอหอมปากหอมคอ เราแกล้งเขานิดหน่อยพอ
เฮ้ยรู้เขา <laughs>
นี่แน่ ไป ตกไป
เฮ้ยเอ้ย
นี่แน่
เฮ้ยสึนามิมาโอ
อุ๊ยโอ้โฮสึนามิ ว้า
้
ย โอ้โฮ ไปแล้ว <chuckles> เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย อิ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
อ้า
โดดร่มดีกว่า
<giggles>